สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ทดลองแผง Solar cell หนึ่งแผงนะครับ ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ลองอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะครับ แถวบ้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็ แดด อ่อนๆนะครับ จะดูว่า แผงผลิตไฟได้ขนาดไหนนะครับ ก็ มาดูที่ charger นะครับ ของ Solar cell นะครับว่า ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแดดอ่อนๆนะครับ กดดูครับ ขึ้น หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ซึ่งกำลังชาร์จ เข้าแบตเตอรี่อยู่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ความร้อนแผงอยู่ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ ไฟชาร์จเข้าที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ อันนี้แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อ่าก็ เมฆเริ่มครึ้มแล้ว ก็แรงดันลดลงครับ อ่า พอเมฆ บังนะครับก็ กระแสชาร์จก็เหลือ หนึ่งจุดสี่ โวลต์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เอามาทดลองก่อนที่จะไปติดตั้งนะครับ ครับก็คลิปนี้ มา ให้ดูว่า ชุดชาร์จเป็นยังไงครับเมื่อแดดอ่อนนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ ให้ได้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ